สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่สมศักดิ์ฟาร์มนะครับที่ตำบลเมืองเก่านะครับอำเภอพนมสารคามก็คุณสมศักดิ์เลี้ยงปลานิลเชิงเดี่ยวมาสี่สิบกว่าปีแล้วนะครับเขาทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อสมศักดิ์หิรัญรัตนากรหรือโดยปกติคนจะเรียกกันว่าเฮียหมูนะครับ ผมเลี้ยงปลานิลอยู่ที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ก็คุณสมศักดิ์จบอะไรมาครับ
ผมจบ คณะนิติศาสตร์มหาลัยธรรมศาสตร์แล้วจบเนติบัณฑิตสภาครับ ครับจบมาก็ มาเป็นทนายอยู่อยู่หลายปีหลังจากนั้นก็ ค่อยมาเลี้ยงปลานิลครับ
ครับจุดเริ่มต้นที่เลี้ยงปลานิลครับเริ่มยังไงครับ
จุดเริ่มต้นคือเราพอเราเป็นทนายเสร็จเนี่ยจุดเริ่มต้นเราสนใจเรื่องการเลี้ยงปลานิลใช่ไหมครับแล้วแล้วพ่อแม่เนี่ย ก็ได้มีกิจการเลี้ยงปลานิลอยู่อยู่ก่อน แล้วก็ก็จะเลิกเพราะว่าประสบปัญหาการขาดทุนเราก็เข้ามารับช่วงช่วงต่อที่ลาดกระบังกรุงเทพมหานคร นะครับสมัยนั้นยังเป็นเล้าไก่บนบ่อปลานะครับก็เลี้ยงโดยให้ปลานิลกินขี้ไก่อยู่จากบ่อเออจากจากเล้าไก่นะครับแล้วในขณะเดียวกันพอเราทำมาสักพักหนึ่งเราเห็นว่าเออเป็นการเลี้ยงปลานิลเนี่ยเป็นธุรกิจที่ดีพอสมควรเราก็เลย เออผมในส่วนตัวก็มาเปิดมาเปิดที่ใหม่อยู่ที่พนมสารคามซึ่งเป็นที่เลี้ยงปลาอยู่ในปัจจุบันนี้เป็นการเลี้ยงปลานิลอย่างเดียว ครับ
ทำไมต้องเป็นที่พนมนี่ครับ
เออเราดูทำเล เราดูทำเลของการเลี้ยงปลาที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำแล้วก็ มีความเจริญซึ่งไม่ห่างจากเอ่อแหล่ง แหล่งตลาดปลาของเรา ก็ตรงนี้เป็นที่ที่จุดหนึ่งที่เหมาะสมที่สุดเพราะมีทั้งแหล่งน้ำและการตลาดอยู่ครับ
ที่นี่มีขนาดเท่าไหร่ครับ
พื้นที่ที่นี่มีพื้นที่ดินทั้งหมดสามร้อยไร่นะครับก็จะเป็น เอ่อบ่อ บ่อบำบัดน้ำสามสิบห้าไร่ที่เหลือก็จะเป็นเอ่อ บ่ออนุบาลบ่อละสี่ไร่ครึ่งทั้งหมดสี่บ่อ แล้วก็จะเป็นบ่อเลี้ยงปลาขนาดต่างๆกันมีตั้งแต่สามสิบ สามสิบห้าไร่สามสิบไร่ ยี่สิบไร่แล้วก็สิบไร่ตามแต่ขนาดพื้นที่ครับ คนนี้คือ ลูกลูกชายผมนะครับเอ่อคือ ปัจจุบันเนี่ยเขาเริ่มเข้ามา เอ่อทำงานแทนผมแล้วในในฟาร์มก็จะเป็นรุ่นสองซึ่งจะให้เขาเข้ามาบริหารงานก็แนะนำตัวหน่อยลูก
อ่าครับผมก็อานันต์ธีรรัตนากรครับก็ ตอนนี้ก็เข้ามาช่วยคุณพ่อที่ฟาร์มแล้วก็เริ่มเข้ามาเรียนรู้ระบบแล้วก็ เอาเรื่องใหม่ๆเข้ามาบางเรื่องอะครับที่เป็นพวกเทคโนโลยี
อธิบายหน่อยครับว่าเราเพิ่มอะไรมาบ้างครับเห็นมีพวกโซลาร์เซลล์มีจานอากาศอะไรเงี้ยครับ เราใช้ยังไง
อ่าครับครับตอนนี้ถ้าในฟาร์มก็จะมีจะมีจะมีจานออกครับซึ่งตอนนี้เป็นการปั๊มอากาศเข้าไปด้วยด้วยเครื่อง คูโบต้าหรือ supercharge อะไรแบบนี้ครับ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของโซลาร์เซลล์ตอนนี้ก็จะที่นำเข้ามาก็จะเป็นโซลาร์เซลล์ที่เป็นกังหันตีน้ำครับ แล้วก็มีโซลาร์เซลล์ที่เป็นปั๊มน้ำเพื่อเอาไว้ใช้ย้ายน้ำเข้าบ่ออื่นครับ
อืมครับ
ครับผม
ครับต่อไปครับก็ หลังจากที่เราเตรียมน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะขอพูดเรื่องบ่ออนุบาลกันเนี่ยก็คือเราจะเอาปลาขนาดเล็กๆเลยอันนี้จะใช้เล็กขนาดไหนครับเอามาปล่อย
ครับ เราจะใช้ปลาขนาดซึ่งก็เรียกว่าเป็นปลาไฟนะครับ
ครับ
เราก็สั่งเราจะใช้ปลานิลแปลงเพศอย่างเดียวเพราะว่าการเลี้ยงปลาในเชิงพาณิชย์ถ้าไปใช้ปลานิลธรรมดาซึ่งไม่ได้แปลงเพศเนี่ยมันจะทำให้ลูกปลาเนี่ย มันเกิดในบ่อเยอะแล้วจะทำให้ ปลาในบ่อไม่โต ซึ่งทำให้ผลผลิต ในบ่อมันไม่ดีแล้วทำให้ขายปลาไม่ได้ราคาเพราะฉะนั้นเราใช้ปลานิลแปลงเพศอย่างเดียว ซึ่งเราใช้ปลาเป็นปลาเพศเราก็ใช้ปลาที่มันมีคุณภาพซึ่ง เราก็ได้ใช้ปลาของ Nam Sai Farm ตลอดมา
ครับ
ครับ
แล้วในบ่อสี่ไร่นี้ปล่อยความหนาแน่นเท่าไหร่ครับต่อไร่
เราจะปล่อยลูกปลานิลแปลงเพศในอัตราไร่ละประมาณ สองหมื่น ตัวต่อไร่
อืมสองหมื่นตัวต่อไร่ก็เท่ากับบ่อละแปดหมื่นตัว
นะครับ บ่อละแปดหมื่นตัวถึงหนึ่งแสนตัว
หนึ่งแสน นี่ครับแล้วใช้ระยะเวลานานไหมครับในการอยู่ในบ่ออนุบาล
ปลาที่อยู่ในบ่ออนุบาลเนี่ยโดยปกติจะอยู่ประมาณสองเดือนขึ้นลง เพราะว่าเออ เราอนุบาลไว้ประมาณประมาณสองเดือนขึ้นลงเนี่ยปลามันจะอยู่ไซส์อยู่ประมาณสักไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยตัวกิโลหรืออาจจะโตไปถึงสามสิบตัวกิโล
อืม
แล้วเราจะย้ายเมื่อไหร่เนี่ยเราก็ดูสถานการณ์ซึ่งบ่อบ่อที่เป็นปลาเนื้อถ้าเราจับไปเสร็จเนี่ย เราก็ถึงจะย้ายปลาที่อยู่ในบ่ออนุบาล
อืมก็คือ
ลงลงบ่อปลาขุน
ก็คือเราอนุบาลไว้รอที่จะเอาไปขุนอีกทีหนึ่ง
ใช่เหรอ
ขุนไอ้ที่ขุนจับขายได้เมื่อไหร่เรามีตัวใหม่พร้อมลงเลย
ใช่แล้วเรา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 มันจะได้ไม่เสียเวลาระบบก็จะพร้อม นะครับ การให้อาหารปลา ทั้งในบ่อปลาอนุบาลปลา กับบ่อปลาขุนเนี่ยเราจะให้ด้วยอาหารสำเร็จรูปเป็นหลักนะครับวิธีการให้เนี่ยเราจะให้ดูโดยโดยถือหลักการอย่างนี้คือหนึ่งคือให้ปลาทุกตัว กินอิ่มและอาหารไม่เหลือ
ไม่ได้ดูตามเปอร์เซ็นต์ในกระสอบใช่ไหม
นะครับ เราจะไม่ดูตามเปอร์เซ็นต์ถุงเพราะว่าเราไม่สามารถคำนวณตามถุงได้เพราะว่าภาคปฏิบัติจริงๆบางทีอากาศร้อนอากาศหนาวหรือว่าการที่ปลาโตเร็วโตช้าเนี่ย มันมันจะเราจะคำนวณไม่ออกเพราะฉะนั้นเราให้ตามความเป็นจริงแล้วก็ ให้ให้ลูกน้องกะโดยให้ดูสภาพความเป็นจริงว่ามันควรจะกินขนาดไหนถึงกินอิ่ม และอาหารไม่เหลือ ซึ่งแต่ละวันอาจจะมีขึ้นลงขึ้นลงบ้างเป็นเรื่องปกติ นะครับ
เริ่มต้นใช้เป็น อาหารเบอร์ไหนครับ
เริ่มต้นในบ่ออนุบาลเราเนื่องจากลูกปลาเป็นลูกปลาขนาดเล็กเราก็เลยใช้อาหารอาหารกบซึ่งเม็ดเล็กมากโปรตีนอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เขากินอยู่ประมาณสักสองอาทิตย์พอเขาเริ่มแข็งแรงเราก็เริ่มปรับอาหารขนาดใหญ่ขึ้น ให้เขากินไปเรื่อยๆส่วนในบ่อปลา เอ่อในบ่อปลาขุนเนี่ย เราก็จะให้อาหารเริ่มต้นเนี่ยที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โปรตีนเลยนะครับให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โปรตีนกินเลยก็โดยหลักการเดียวกันคือกะอาหารตามสภาพความเป็นจริงให้ทุกตัวกินอิ่มแต่อาหารไม่เหลือ
แล้วจะรู้ได้ไงครับว่าจะต้องปรับอาหารเบอร์ให้มันใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ดูขนาดปากแล้วการกินของปลา ถ้าถ้าถ้าปลาให้ไปในแล้วถ้าปลากิน กินช้าหรือว่าเอ่อ อมอมไม่ได้นานอย่างเงี้ย ก็ก็อาจจะต้องลดขนาดลงแต่มาแต่ถ้าปลายังพอต่อต่อแล้วเขาสามารถกินได้เร็ว
อืม
เราก็ อาจจะปรับให้มันใหญ่ขึ้นหน่อยก็ได้ก็ต้องดูตามสภาพ
ก็ ก็จะมีการหว่านแหสุ่มด้วยนะครับดูดูขนาดตัวปลาดูขนาดผัก
ครับ หว่านแหสุ่มครับ ทุกทุกทุกสิบห้าวัน เอ่อทุกๆสิบห้าวันเราจะทอดแหสุ่มน้ำหนักปลาเพื่อดูเพื่อดูไซส์ของปลา ว่าปลาเนี่ยเอ่อปลาโตขนาดไหนแล้วแล้วก็ดูดูเปอร์เซ็นต์ด้วยว่ามันจะเหลือน้อยเหลือมากขนาดไหนเพื่อไปใช้ประโยชน์ในการเอ่อ เอ่อดูการเจริญเติบโตคุณภาพของอาหารและเปอร์เซ็นต์ติดของปลา
ครับแล้วพอเราได้ได้ขนาดของในบ่ออนุบาลนะครับรอดมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากแสนตัวเหลืออยู่ เจ็ดหมื่น เนี่ยเราเอาไปไหนต่อครับ
เราก็ พอบ่อพอบ่อปลาขุนซึ่งเราจับปลาไปเสร็จแล้วเตรียมน้ำพร้อมเรียบร้อยเราก็ย้ายปลาลงไปในบ่อปลาขุน การย้ายเนี่ยเออเราก็จะเลี้ยงเราก็จะย้ายไปในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย ตัวต่อไร่ นะครับที่เราย้ายไปขนาดนั้นเพราะว่า ในบ่อการเลี้ยงระดับผมเนี่ย ผลผลิตโดยรวมเมื่อตอนจับขายเนี่ยมันจะได้ปลาไร่ละประมาณสักหนึ่งตันขึ้นลง นะครับเพราะฉะนั้นเเราต้องการปลาไซส์ประมาณไซส์ละตัวละหนึ่งกิโล
ครับ
เพราะฉะนั้นในในบทสรุปเนี่ยคือในบ่อนั้นถ้าที่มีไร่ละหนึ่งตันเนี่ยมันก็ควรจะมีปลาตัวละกิโลแค่พันตัวแค่นั้นเอง เราก็ปล่อยปลาประมาณเนี่ยเพื่อไม่ให้เขาแน่นเกินไปแล้วพอมันพอมันสมพอมันสมดุลพอพอปลาที่ปล่อยสมดุลเนี่ยอัตราเขาอัตราการเติบโตเขาจะเร็วจะโตเร็วขึ้นเพราะเขาจะไม่แน่น พอเขาพอเขาไม่แน่นอัตราการกินคุณเอ่อมันก็จะ มันก็จะดีขึ้น เอฟ ซี อาร์ อะไรก็จะดีต้นทุนมันก็จะถูกกว่าไปปล่อยปลาแบบแน่นๆครับ
ก็ปล่อย เลี้ยงเลี้ยงในระยะเวลากี่เดือนครับในบ่อขุน
ในในบ่อขุนเราก็จะเลี้ยงสภาพปกติเราก็ตั้งเป้าหมายไว้ประมาณหกเดือน นะครับ
หกเดือนก็บวกจากที่อนุบาลสองเดือน
ครับ
มาบวกอีกหกเดือนเป็นแปดเดือนนะครับแต่ว่าเราจะประหยัดไปสองเดือนเพราะว่าเรามีบ่ออนุบาลก่อน
ใช่
อืมครับ
ครับ
ในฐานะที่เป็นรุ่นใหม่ครับ คือคุณฮอนคิดว่า ตลาดปลานิลน่ะยังสามารถเติบโตได้มากกว่านี้ไหมครับแล้วเรา เป็นเด็กรุ่นใหม่จบมาใหม่ๆเลยบางคนก็แบบไม่เคยทำมาก่อนคิดว่าสามารถเข้ามาทำในวงการนี้ได้ไหมครับ
อ่าครับผมคือสถานการณ์ปัจจุบันนะครับของปลานิลผมคิดว่าโดยโดย โดยโดยปกติของเมืองไทยตอนนี้ก็คือสินค้าถ้าขายเป็นปลานิลธรรมดาครับ หมายถึงขายปลาเป็นตัวครับก็จะจะค่อนข้าง สินค้าเป็นสินค้าทั่วไปอยู่แล้วอะครับถ้าถ้าจะเป็นรุ่นใหม่เข้ามาก็แนะนำว่าควรอาจจะต้องทำเป็นสินค้าแปรรูปหรือแพ็กเกจให้เป็นสินค้าพรีเมียม แล้วก็อาจจะต้องหาเป็น ตลาดใหม่ๆอะครับเป็นตลาดสินค้า ออร์แกนิกตลาดสินค้าที่ที่ที่มีราคาสูงขึ้นหรือมีกลุ่มลูกค้าเฉพาะครับ
อืมก็คือแบบเลี้ยงแบบไม่ต้องใช้สารเคมี อะไรอย่างนั้นไปเลยครับ
อ่า ครับครับผมคิดคิดว่าอาจจะต้อง ทำสินค้าให้มีจุดขายมากขึ้นนะครับเพราะว่าปลาปลานิลทั่วไปก็จะมีขายอยู่ในตลาดอยู่แล้วถ้าจะถ้าถ้าเป็นรุ่นใหม่เข้ามาก็อาจจะต้องพัฒนาในเรื่องนี้ครับเพื่อที่จะให้ตลาดไปต่อได้และยังสามารถทำกำไรได้ครับ
อืมก็คือ อืมก็คือจะต้องดูเรื่องคุณภาพนะแล้วทีนี้ที่เนี่ยมีการควบคุมคุณภาพยังไงบ้างครับเห็นว่าทำให้แบบไม่มีกลิ่นโคลนตัวสวยอะไรเงี้ยครับ
อ่าครับผม ก็ถ้าเป็นเรื่องคุณภาพตอนนี้ครับก็จะมีทางทางทางฟาร์มจะมี จี เอ พี อยู่แล้วด้วยครับแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องกลิ่นโคลนก็คือตอนนี้ทางฟาร์มให้อาหารเม็ด ตลอดเวลาไม่ไม่ไม่มี by-product หรือสินค้าอื่นก็คือโดยส่วนมากปลาก็จะกินอาหารเม็ดและจะมีการกินอาหารธรรมชาติน้อยแล้วก็จะไม่ค่อยมีเรื่องของน้ำเสียก็จะช่วยควบคุมเรื่องของกลิ่นโคลนได้ด้วยครับ
อืม อืมก็คือกลิ่นโคลนเราจะมาจากน้ำเสียใช่ไหมครับเพราะว่าปกติแล้วเราจะติดภาพว่ากินปลานิลอ่ะจะต้องมีกลิ่นโคลนจะต้องมีกลิ่นเหม็นสาบ
ครับโดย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 ปกติแล้ว กลิ่นโคลนของปลานิลนะครับอาจจะมาได้จากหลายปัจจัยมากก็คืออาจจะมาจากน้ำคุณภาพน้ำที่ที่ที่เสียด้วยอาจจะมาจากของเสียในน้ำแล้วก็อาจจะมาจากเรื่องของการที่อาหารที่ปลากินเข้าไปอะครับ
อืม
ก็ก็จะส่งผลในเรื่องของกลิ่นที่ปลามีด้วยครับ
อ๋อครับก็คือเราจะใช้อาหารที่มีคุณภาพแล้วก็ไม่ให้อาหารเหลือ จากการกิน
อ่าใช่ใช่ครับก็จะเหมือนเราก็จะควบคุมหลายๆปัจจัยที่ทำให้ปลามีกลิ่น
โอเคครับ
เพื่อเพื่อให้ปลามีกลิ่นน้อยที่สุดหรืออาจจะไม่มีเลยครับผม
สิ่งที่ทำให้ปลามีทรงสวยครับ อันนี้ทำไงบ้าง
อ๋อครับครับผมเรื่องทรงของปลาก็จะจะ และใหญ่ๆน่าจะมีสองปัจจัยครับก็คือปัจจัยแรกก็เป็นเรื่องของพันธุ์ปลา อ่ะแล้วก็ปัจจัยที่สองก็จะเป็นเรื่องของ อาหารที่ให้ครับก็คือเรื่องของพันธุ์ปลาก็คือถ้า พันธุ์ปลาแต่ละพันธุ์นะครับเขาพัฒนามาก็จะมีทรงที่ต่างกันหรือว่าความอ้วนความอะไรก็จะจะจะค่อนข้างต่างกันครับดังนั้นก็ต้องเลือกปลาที่มีที่ที่มีคุณภาพดี แล้วก็อย่างที่สองก็คืออาหารครับการให้อาหารที่ที่มีคุณภาพหรือมีโปรตีนที่มีคุณภาพอะครับก็จะส่งผลให้ทรงของปลาแตกต่างกันไปด้วยครับ เรื่องว่าแบบเป็นปลาอ้วนปลาผอมอะไรอย่างนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องสินค้าพรีเมียมของเราด้วยครับ
ครับ วันนี้ก็ได้รับความรู้ทางทางด้านการเลี้ยงปลานิลเชิงเดี่ยวแล้วก็แนวโน้มการตลาดในอนาคตนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณสมศักดิ์กับคุณอนันต์ด้วยนะครับ
ครับยินดีครับ